มาทุกคน ตลาดค่ะ อีกละ ยาวไปยาวไปค่ะ ยาวไปค่ะทุกคนยาวไปยาวไปค่ะ เบนไปไหนทั้งวันถ้าไม่ออกชั่วโมงนี้ไม่ได้ออกเลยนะ จอดของน้องมันนี่ไว้นะคะทุกคนอยู่ไว้หลังบ้านนู่นค่ะแต่ ลูกชายทรงพลยังไม่ขึ้นเด้อมันก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะสิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้าห้าสิบหกนาทีประมาณเนี้ยเนาะ ก็ยังไม่ขึ้นเด้อเขาจะขึ้นทุ่มหนึ่งเออแล้วแม่บอกว่าเอ้าจะกลับมาทันแม่จะพยายาม เร่งแล้วนะเร่งแล้วนะเนี่ยเร่ง speed แล้วนะ ออกไปยังไม่ยังไม่ทุ่มนะกลับมาสองทุ่มกว่าก็ชั่วโมงเศษๆแหละ ชั่วโมงเศษๆนะรีบไปก็รีบมานะ ยังไม่แวะนะเนี่ยจะเอาน้องแมวตรงบ้านตาก็ยังไม่ยังไม่เอานะผ่านไปก่อนประมาณเนี้ย ไม่เอาอะไรสักอย่างนะ วันไหนถ้าว่างค่อยไปเอาประมาณเนี้ยเนาะผ่านไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปเอาไก่ สั่งไก่เข้าไว้ไก่มาให้น้องแมวนะ ไก่ปิ้งอ่ะผ่านร้านไก่ปิ้งไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็เตลิดไปไหนไปติดตามกันนะคะ ไปกันค่ะยาวไปยาวไปค่ะ ยาวไปเลยนะอันนี้ขาขาออกบ้านนะคะทุกคน ว่าเราจะไปไหนต่อไปดูค่ะ สิ่งที่จำเป็นนะคะแล้วก็ต้องมีนะต้องมีต้องใช้นะคะ ต้องมีติดบ้านนะคะ ต้องมีติดบ้านอย่างน้อยก็ใช้สอง สองเวลานะคะสองเวลาต้องสองครั้งต่อวันบางทีก็ครั้งหนึ่งประมาณเนี้ย ช่วงหลังๆนี่รู้สึกหนักอืมจะโดบสองมากกว่าประมาณเนี้ยเนาะ อืมอะไรไม่รู้พูดเป็นในใน <laughs> พูดเป็นในในนะจ๊ะนะจ๊ะอ่ะยาวไปค่ะ ยาวไปยาวไปค่ะ นี่ไง ซ้ายมือเนี่ยไก่ย่างนะไก่ย่างให้น้องแมวสั่งไว้แล้ว ขากลับมาค่อยมาเอานะ อือ ตะโกนบอกละ ไก่สองไหมนะประมาณเนี้ย นี่ยาวไปค่ะอันนี้ในหมู่บ้านเด้อไม่ในหมู่บ้านที่บ้านเกิดเมืองนอนแล้วแหละอืม เนี่ยแถวเนี้ยเป็นเด็กๆก็วิ่งเล่นกันเนี่ยก็เป็นญาติกันทั้งนั้นไง ญาติกันทั้งนั้น นี่ไงก็ใกล้ละนี่ก็ร้านค้าน้าสะใภ้เนี่ย ที่จอดเนาะก็เป็นญาติเนี่ยใกล้ๆเนี่ยบ้านแม่ก็ยกให้หลาน อันนี้บ้านบ้านน้าสะใภ้ขายของ อืม ญาติกันทั้งนั้นยาวไปยาวไปเนี่ย อ่าเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย อันนี้ใช่เติมเงินอันนี้ก็ร้านค้าปิดไปแล้วเรียบร้อย อันนี้อู่รถนี่อู่รถซ่อมรถอยู่ข้างหน้าเนี่ยที่โอนให้ร้านนี่ตรงนี้นะ อู่ซ่อมรถมอไซค์อยู่ตรงนี้ ไม่แวะหรอก ผ่านไปค่ะ ยาวไปค่ะ ไม่มีเวลามาแวะ ไม่แวะก็ไม่ลงเล่นเออเวลาเนี่ยขาดมีดขาดน้องขาดพี่ขาดลูกขาดหลานไปหมดละ ยาวไปค่ะทุกคน ยาวไปยาวไปยาวไปค่ะ ใช้ไม้กันสั่นอันนี้โอเคนะทุกคนอันนี้ไม้กันสั่นนะ ขี่รถไม้กันสั่นอันนี้โอเคอยู่ เออ เพิ่งเอาออกมาใช้ที่บนบนบนน่ะ พันเท่าไหร่อ่ะพันห้าหรือพันพันห้าหรือพันสองนี่แหละจำไม่ได้แล้ว อืมไปไหนตรงไปค่ะ ชะลอค่ะฟังเสียงรถค่ะซ้ายขวา ซ้ายไม่มีขวาไม่แซง ยาวไปค่ะ อืมอันนี้บ้านนาเนี่ยที่เอาเอาขนุนไปให้เนี่ย ล้อมรั้วสีเทาๆเนี่ย นี่เอาขนุนไปฝากให้วันนั้น อันนี้บ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ย อืมตรงเนี้ย ป้ายตรงนี้ก็ยังไม่ยกไม่ย้ายหรอก นี่เลย ว้าพอให้ยาวไปร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในบ้าน ร้านนี้ นานๆมานะบางทีก็อาหารน้องแมวมั่งอะไรมั่งตรงเนี้ยอืมตรงเนี้ยมาประจำเหมือนกัน ร้านค้าใหญ่ๆเนี่ย ที่ผ่านมาร้านกาแฟในหมู่บ้านอืมนี่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเออ ผ่านนะไม่ไม่ยังไม่จอดนะ โอเคอันเนี้ยใช้ครั้งแรกทุกท่านค่ะ ไม้เซลฟี่กันสั่นอันเนี้ยใช้ครั้งแรกก็ถือว่าโอเค โอเคเขาไม่กระเทือนเนาะ ก็โอเคอยู่นะเวียนหัวไหมคะทุกท่านไม่เวียนหัวได้มุได้ภาพมุมกว้างเลยเนาะ ก็โอเคอยู่นะคะ เนาะเราไม่จำเป็นต้องซื้อตรงหน้าอกอะ ตรงหน้าอกก็อยากซื้อนะแต่มันจะไหวไหมเออแต่ถ้าหนาวก็โอเคอยู่นะ ถ้าหน้าหนาวอะ เราก็ชอบเก็บภาพแว้นซะด้วยสิ อืมเนาะ ชอบไปในนู่นในเมืองนู่นนี่นั่นอืม อยากไป อยากไปไกลๆเก็บภาพไกลๆนะ จะดูก่อนดูจังหวะและเวลาก่อนนะประมาณนี้ ในหมู่บ้านก็จะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่หรอกเออเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตะคงตะไคร้สมุนไพรในบ้านเงี้ยเขามาปลูกเขาไม่มีที่ เนื้อที่ไม่มีในบ้าน เนี่ยบ้านบ้านซ้ายมือตรงเนี้ยแต่ก่อนดูแลพวกเรา แต่ตอนเนี้ยเสียไปไอ ไม่มีละลูกสาวก็มีเหลือแต่หลานชายคนเดียว อืมนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่บ้านซ้ายมือนี่แหละพาเราไปอยู่โคราชบ้านป้าเนาะ ไปอยู่โคราชตั้งแต่ปีสองสองนะทุกท่านจนทุกวันนี้เอาลูกหลานไปปล่อยทิ้งไปตรงนั้นเออไปสร้างรกรากอยู่ตรงนั้น นะคะอ้าวตอนนี้เราจะเลี้ยวไปไหนเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะทางลัดค่ะ โค้งโค้งตรงเนี้ยโค้งตัวเอสตรงเนี้ยอืมแล้วแต่เราไม่ไปตัวเอสนะ จะเลี้ยวซ้ายเข้าไป เราจะเลี้ยวออกนะคะจะเลี้ยวออกไปทางลัด แล้วก็โชคดีด้วย โชคดีอะไรไปดู แทนที่เราจะได้อ้อมไปนู่นนะไปประมาณสักห้าสิบเมตร แต่เราไม่ได้อ้อมแล้วนะเราถือว่าเราโชคดีแหละอืม เอาบ้านได้จังหวะ จังหวะจะโคลน นี่เลย ซอยนี้ซอย ซอยเล็กๆนะทุกท่านค่ะซอยเล็กๆทางลัดแต่ก่อนเป็นไอ้นี่นะ เป็นลำเหมืองนะแต่ก็ลำเหมืองอยู่ใต้นั่นแหละไอ้เนี้ยเขามีท่อระบายอยู่ข้างล่าง เป็นที่สาธารณะเออแล้วเขาก็ทำแล้วก็เป็นทางเดินนะประมาณนี้เนาะ เป็นทางเดินผ่านไป สองเอ้า เห็นเลขสองกับเลขห้าไหมทุกคน ไปค่ะ อันนี้แยกค่ะ เห็นไหม เนื้อที่เขียวๆนะของของญาตินั่นนะ เนี่ยแพงมาก นางไม่ปล่อย แพงมากเลยเนี่ย แต่นางไม่ชอบเป็นผู้นำไง นางก็ไปรับจ้างนู่นนี่นี่เออ เคยเป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยในตำแหน่งทีงแล้ว อือฮึนี่ นี่จนถึงมุมนู่นเลย มุมขาวๆแล้วเป็นญาติกันทั้งนั้นเนี่ย แต่ก่อนมีสระตรงนี้ไงสระน้ำที่เรามามาอยู่กับ เพื่อนนะลูกของป้า บ้านหลังเนี่ยติดกับกำแพงเทศบาลนี่แหละ อันนี้ลูกของน้าไลคนเนี้ยลูกน้าไล อันนี้ลูกคุณน้าอยู่อำเภอฝางนู่นน่ะนะเนี่ยกลับมาอยู่บ้านแล้ว นี่บ้านหลังนี้แหละ บ้านหลังญาติเนี่ยแต่ก่อนเราเป็นเป็นเด็กอะอยู่ด้วยกันกินด้วยกันแทบจะไม่แยกกันนะแยกกันไม่กี่นาทีเฉพาะนอนแค่นั้นแหละเออกินข้าวด้วยกัน เรียนก็ไปด้วยกันอะไรด้วยกันนี่ นี่ไงเทศบาล โชคดีนะ โชคดีจังเลย เนี่ยเราอยากให้เปิดไงเปิดแล้วก็ให้มีรปภมาอยู่ตรงนี้ไงแต่ก่อนเขาตั้งรปภไว้ ดูแลรักษาตรงนี้ไงอืม นะ สร้างป้อมไว้แต่สุดท้ายท้ายสุดบริหารชุดใหม่มาไม่ให้อยู่เฉยเลย นี่ไงเลี้ยวตรงนี้โชคดีก็ได้เลี้ยวทางนี้แหละ อืมแต่ก่อนทำงานก็ทางลัดก็ไม่ได้เปิดหรอกเช้าเช้าอะนะนู่นอ้อมหน้านู่น ตรงไปอีกห้าร้อยเมตรนู่น สามร้อยเมตรมั้งสามร้อยเมตรไม่ใช่ห้าร้อยเมตรเนี่ย นี่กระโจนขึ้นเลยนะ โอ้สั่นนิดหนึ่งโอเคนะ สั่นนิดนึงเออตรงเนี้ยสั่นนิดนึง นี่หอประชุม หอประชุมอเนกประสงค์ มืดแล้วนะทุกคนเราก็ต้องเปิดไฟใช่ไหมล่ะ ไม่ได้แพนกล้องหรอกมีแต่โต๊ะเก้าอี้อ่ะ จัดงานแหละจัดงานมันก่อนวันแม่นะ ไม่ได้เอี้ยว ไม่ได้เอี้ยวกล้องไปดูใช่ไหมเอี้ยวไหม ไม่ได้เอี้ยว ไม่ได้เอี้ยวเลย มัวแต่ขับรถ มัวแต่ขับรถไม่ได้เอี้ยว อืมเอี้ยวไปนิดนึงอืมนู่น นี่หัวหน้า ได้รถสองคันนี้ไว้แล้วก็ย้ายไปเลย หัวหน้าพิสูจน์ ของพัฒนาชุมชนนะเนี่ย นี่ กองสาธารณภัยอันเนี้ยกองสาธารณภัย ดับเพลิงนี่ที่เห็นก็กู้ชีพนะอยู่ติดถนนใหญ่เลย อยู่ติดถนนใหญ่ง่ายหน้าสำนักงานนะ ง่ายต่อการเกิดอุบัติเหตุว่าวิ่งออกมันจะง่ายได้ติดถนนแล้วสะดวก
ไม่ได้เลี้ยวหรอก
อืมเลี้ยวกล้องไม่ถึง เกียดเลี้ยวนู่นเห็นแวบๆก็เหมือนรีเล็กแหละออกมาแป๊บๆแค่นี้แหละทุกคน ไม่นานหรอกเนาะ จริงเหรอ ทะลุละทะลุ ปากประตูข้างหน้าทางออกเลย ทางเข้ามีอยู่ขวามือนู่นทางเข้า เนี่ยดอกแคต้นเนี้ย เก็บมาตั้งแต่นู่นนะนะทุกคนไปซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะก่อนจะเลี้ยวเข้าบ้าน แวะซื้ออะไรไปดู
โอ้สมัยก่อนรปภ.อยู่ข้างหน้าเราทำงานมา เราว่าเราไปสายนะดันไปได้ไปเปิดประตูสมัยก่อนนู่นนะตลกตลก
คนแก่ไม่แก่ถ้าเราย้อนหลังแสดงว่าแก่แล้วประมาณนะอืมตามนั้นแหละ
อือฮึ
ไม่มีอะไรในกอไผ่ป่ะยาวไปค่ะทุกคน
ข้างหน้าสาธารณสุขมาอยู่ตรงนี้ละ สาธารณสุขจะออกมาอยู่ตรงนี้ละอาคารตรงนี้แต่ก่อนเป็นตลาดนัดชุมชนไง เอางบมาทำก็เอางบตลาดนัดชุมชนมาทำตรงนี้ แต่ตลาดอะไม่มีแล้วประมาณนี้ ตลาดอะหายไปแล้ว ตลาดไม่เหลือแล้วไปหายจ้อยแล้ว อือฮึ อืมโอเคนะเดี๋ยวไปไหนไปถึงไหนทุกท่านคะ คลิปนี้เอาประมาณสักสิบห้านาทีพอเนาะไปหาซื้อร้านค้าที่ซื้อประจำ เอาสิบห้านาทีพอขาดไม่ได้นะทุกท่านขาดไม่ได้จริงๆ สิ่งของตรงนี้นะอืมไม่ได้จริงๆเจ้าของโรตีหลานชายอะตุยไปแล้วไม่รู้เป็นอะไร เอาร่างถวายเป็นอาจารย์ใหญ่ไม่ไม่ทันได้จัดงานเราก็ไปจัดกันเอง เราก็เอาแม่เขาก็ อยู่กลุ่มสวนั่นแหละอือ แต่แม่เขาก็ไปจัดกับ บ้านแฟนเขาเป็นคนจีนเนาะ เอาไปจีนหมดเอาไปฝังน่ะอืม ไปฝังสุสานจีนจบแค่นั้นแหละ นู่นอ่ะ ผ่านไปค่ะ สถานที่คุ้นเคยบ้านเรา ยาวไปค่ะ หาซื้อของที่ถูกใจนิดหนึ่งก็ได้กลับแล้ว มืดเลยนะทุกท่านถ้าไม่ปลีกตัวมาซื้อตรงเนี้ยโอ้ยเนาะ ไม่จะทดลองว่ามันเกี่ยวกับตัวนี้หรือเปล่า เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวไหมหรือว่ายังไง ขาดไม่ได้อะทุกคน ขาดเธอแล้วขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกประมาณเนี้ยเออนี่เรื่องจริงเด้อ อืม ขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจนี่เลย ซื้อเป็นผงค่ะทุกท่านค่ะเป็นผงค่ะ ไอทีอินวันไม่กินไม่เป็นค่ะกินแล้วมันสลึมสลือทุกท่านค่ะ อืมกินกาแฟ